สวัสดีค่ะครูอัดนะคะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเทศกาลนะคะกับการที่เราเนี่ยนะคะเป็นผู้ขายหรือว่าเป็นผู้ให้บริการเนี่ยแน่นอนนะคะเราก็ต้องมีการตอบรับในกลุ่มของโปรโมชั่นสิบ สิบวันที่สิบเดือนสิบเออจริงๆเป็นเป็นแคมเปญอะไรสักอย่างหนึ่งนะไอ้เก้าเดือนเก้า สิบเดือนสิบนะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะถือว่าเป็นวันที่เป็นเหตุผลในการที่ทำโปรโมชั่นแรงๆกันละกันนะคะแล้วรวมถึงเนี่ยในเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะทางเซลล์หรือว่าทางฝ่ายเขาเรียกว่าดูแลลูกค้าเนี่ยนะคะน้องฝนของเราเนี่ยก็บอกมาว่าพี่อาจช่วยทำโปรโมชั่นสักอันนึงหน่อยสินะคะก็เลยมานั่งคิดว่าโอ้โหเรามีโปรหลายอย่างมากที่ผ่านมานะคะแต่มีอยู่เซตหนึ่งที่เราไม่เคยจับเซตนี้มาก่อนนะคะแล้วก็เป็นเซตที่เชื่อว่านะคะเป็นเราเรียกกันว่าเป็นเซตที่เอาพระเอกกับนางเอกอะมาตีคู่กันได้เลยนะคะ ครูอัดเนี่ยทำแฟ้มมา ประมาณตอนนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามแฟ้มด้วยกันใกล้ๆนี้เนี่ยแล้วมันจะมีอยู่สองแฟ้มนะคะสองคู่มือที่เป็นคู่มือสำหรับการวางระบบจริงๆเลยนะคะเราก็เลยจะหยิบสองอันนี้เนี่ยมาตีคู่กันแล้วจับเซตแค่เพียงสิบเซตเท่านั้นนะคะประเด็นจะเป็นอย่างนี้ค่ะในการทำธุรกิจเนี่ยพวกเราทราบกันดีนะคะว่าในการเป็นบริษัทกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนตอนที่เป็นบุคคลถูกไหมคะในการจ่ายยุ้มจ่ายยิ้มเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของใบเสร็จใบกำกับพอไม่มีเนี่ยก็ต้องไปมองหาบัตรประชาชนจ่ายไปจริงๆแค่เอกสารไม่สมบูรณ์ก็เบิกไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นจุดเจ็บของเราเจ้าของกิจการมาค่อนข้างมากแม้กระทั่งว่าผลตอบแทนของตัวเราเองที่เป็นเจ้าของเนี่ยเราลงทุนไปกว่าเราจะได้ตังคืนเวลาเราจะเอาตังคืนเนี่ยนึกออกไหมคะมันก็ต้องมีภาษีเรื่องนี้ไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับไปเพราะอีตอนลงทุนจ่ายตังเข้าบริษัทไม่ได้มีภาษีอะไรต้องเสียแต่พอบริษัทมีกำไรเราจะคืนกลับมาเนี่ยโอ้โหภาษีหลายซ้อนมากเรื่องของผลตอบแทนกรรมการเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องรู้เทคนิคในการดึงเงินมานะคะครูอัดเคยพูดอยู่คำหนึ่ง จนถึงขั้นว่านะคะผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเพื่อนๆน่ะที่อยู่ในภาครัฐพูดตรงๆเลยเพื่อนๆในสรรพากรเนี่ยยกหูโทรหาเลยบอกครูอัดมันจะเป็นแบบนี้ได้เหรอ คำนี้ดึงเงินออกแบบปลอดภาษีอ่ะกว่าจะไปสอนแบบนี้นะถ้าเกิดว่ามันจะเสี่ยงเกินไปกวดย้ำเลยว่ามันทำได้และในกลุ่มธุรกิจหลายๆกลุ่มนะคะที่เราเจ้าของลงทุนไปลงเงินไปเวลามันมีเงินคืนมามันมีเขาเรียกว่ากิจการเริ่มมีเงินแล้วเนี่ยวันนี้เราจะดึงเงินออกเนี่ยมันมีช่องทางค่ะที่สามารถปลอดภาษีได้บ้างอ่ามันจะมีแบบปลอดภาษีเพียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่ะนะคะหลายกิจการที่กวาดเข้าไปทำให้เข้าไปวางระบบให้เราดึงเงินออกแบบปลอดภาษีทำได้แค่คุณรู้วิธีการถูกไหมคะแต่กลับกันเนี่ย บางครั้งในการดึงเงินออกแบบเสียภาษีให้น้อยที่สุดของผลตอบแทนเจ้าของมันก็มีเทคนิคเหมือนกันนะคะแล้วทั้งหมดที่พูดเนี่ยทำลงมานะคะในแฟ้มเล่มแรกก่อนหลายท่านทราบดีว่านี่คือการครบหนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปีเลยนะคะเพราะว่าแฟ้มเล่มนี้นะคะแฟ้มคัมภีร์ธุรกิจเล่มนี้เนี่ยเล่มนี้เลยนะ เริ่มนะคะที่จะมีการจำหน่ายและ pre-order ไปเมื่อตุลาคมเมื่อปีที่แล้วหนึ่งปีผ่านมานะคะมีการเสริมเขาเรียกว่างานเอกสารไปจนถึงบทสี่เราเรียนต่อเนื่องมาทุกพุธนะคะจนถึงพุธที่แล้วก็มีเดี๋ยวพุธหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารเวลาคุณเนี่ยนะคะเป็นประเพณีที่คุณเนี่ยบริจาคไปกับงานกฐินต่างๆเนี่ยเอามาเบิกบริษัทต้องจัดการยังไงเดี๋ยวคุณเรียนมันพุธหน้าอย่างแน่นอนประเด็นเลยก็คือว่าแฟ้มเล่มนี้วันนี้ครบหนึ่งปีนะคะแต่แฟ้มเล่มนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ามีเจ้าของกิจการเนี่ยได้ไปแล้วนับพัน นับพันองค์กรเลยแล้วก็มี feedback กลับมาคือแบบทุกครั้งนะที่อ่าน feedback กลับมานี่คือดีใจมากนะคะแฟ้มเล่มนี้นะคะวันที่เริ่มทำเนี่ยเป็นวันที่ตัดสินใจว่าจะเลิกรับงานที่ปรึกษาเมื่อก่อนรับงานที่ปรึกษาใช่ไหมคะก็จะเป็น rate ราคาอยู่ที่ สี่แสน จนถึงล้านสองแต่เราดูลูกค้าปีหนึ่งได้หลักแค่สิบราย แล้วจะมีลูกค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี เข้าถึงในราคาหลัก สี่แสน ถึงล้านสองเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากกว่าตัดสินใจตอนนั้นก็คือว่างั้นหยุดรับงานที่ปรึกษานะคะหลายท่านทราบดีติดต่อมาเนี่ยก่อนเริ่มปิดรับงานที่ปรึกษาถ้ามีก็จะส่งให้เพื่อนๆละไม่ได้ลงเคสเองละเราก็เลยดึงความรู้ความเข้าใจทั้งหมดมาลงในแฟ้มเล่มนี้ที่หลายท่านรู้ดีว่าโอเคมันชื่อว่าแฟ้มคัมภีร์ธุรกิจนะคะโอ้ยลงข่าวเต็มไปหมดเลยเดลินงเดลินิวอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะแฟ้มเล่มนี้เนี่ยมันเป็นแฟ้มเล่มแรกเลยนะคะที่ตอนนั้นในวงการบัญชีเนี่ยยังไม่มีใครลุกขึ้นมาทำแฟ้มเลยแต่สิ่งที่มันจะได้คือ ต้นแบบงานเอกสารว่าเวลาบิลค่าใช้จ่ายมีปัญหามันจะจับเซตยังไง ขวดทำร้านอาหารเราไปซื้อของที่ตลาดสดจริงๆเรื่องจริงค่ะขวดค้าขายสินค้าที่เป็นแบบค้าปลีกอะค่ะแบบเขาเรียกว่ามีเพจกับการขายของค้าปลีกขายสินค้าแฟชั่นมีอยู่ไปซื้อของประตูน้ำไปซื้อของพันทิปเอามาขายในนามบริษัทเราเปิดบิลได้กันละกันดังนั้นเนี่ยรายการต่างๆนึกออกไหมคะเอกสารที่มีปัญหาเนี่ยเราใช้วิธีการแก้ไขที่ผ่านมาเราทำได้แล้วเราก็เอามาลงเล่มนี้รวมถึงปัญหาของงานเขาเรียกกันว่าปัญหาของงานในองค์กรเนี่ยนะคะ มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน อ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันก็อยู่ในเล่มนี้เหมือนกันนะคะรวมถึงการนำเคสเกี่ยวกับการฟ้องร้องทะเลาะกันของพนักงานของเจ้าของเนี่ยใส่เข้ามาด้วยใบประเมินพนักงานก็ใส่เพราะมันมีผลต่อการให้โบนัสถูกไหมมันมีผลต่อการขึ้นเงินเดือนมันมีผลต่อการผ่านโปรของพนักงานมาใหม่หลายอย่างมากนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยในแฟ้มคัมภีร์เล่มนี้วันนี้ครบหนึ่งปี จริงๆ ตุลานี่คือครบหนึ่งปีเป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้หลายๆองค์กรเนี่ยนะคะมีเอกสาร ในการจัดทำค่าใช้จ่ายเข้าสู่ระบบได้ ครูพูดเสมอคำหนึ่งก็คือว่ารายจ่ายเกือบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกิจการครูอาจพาเข้าระบบได้ ยกเว้นอย่างเดียวรายจ่ายสีเทาอยู่แล้ว เช่นเงินทอนอะไรอย่างเงี้ยมันสีเทาอยู่แล้วอะนึกออกไหมคะอันนั้นอะมันต้องใช้ซุปเปอร์เทคนิคนิดนึงนะคะคุณต้องปรึกษาสำนักงานบัญชีที่คุณใช้บริการอยู่ ดังนั้นแฟ้มเล่มนี้นะคะเอาไว้ทำอะไรบ้างจัดระบบ Petty Cash จัดการเอกสารทั้งหมดย้ำอีกครั้งคุณซื้อตลาดสดคุณซื้อแบบ ซื้อของใน Shopee Lazada ที่วันนี้คุณกำลังจะช้อปปิ้งกันอ่ะมันเคลมเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ในนี้ทั้งหมดมีเป็นตัวอย่างมีตัวอย่างทั้งหมดไฟล์ทั้งหมดในนี้คุณดาวน์โหลดได้มีไฟล์ Excel ให้คุณได้ใช้มีทุกอย่างมีการเรียนต่อเนื่องทุกวันพุธคุณส่งหัวข้อมาเลยว่าอยากให้กว่าทำเรื่องนี้หน่อยวันพุธถัดๆไปเนี่ยเราก็จะเริ่มทำพวกนี้ใส่เข้ามานึกออกไหมคะเราเรียนยาวจนถึงปลายปีสมาชิกแฟ้มคัมภีร์จะรู้ดีแต่ว่าวันนี้โปรโมชั่น แฟ้มนี้นะคะแฟ้มเดียว สองหมื่นเก้าพัน แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าจับมาแค่สิบเซตน้องฝนนะคะเดี๋ยวคุณค่อยติดต่อไปในเพจบัญชีอย่างง่ายน้องฝนขอมาว่าแฟ้มนี้บางทีมันไม่จบนะคะแฟ้มนี้บอกอยู่ทั้งหมดสี่เรื่อง บิลที่เขาเรียกว่าระบบเงินสดย่อยบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีปัญหารวมถึงผลตอบแทนกรรมการนะคะอันที่สามก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับพนักงานนี่คือบทสามนะคะบทสี่ก็คือในเรื่องของต้นทุนการคำนวณจุดคุ้มทุนการคำนวณหากำไรนะคะที่คุณต้องการเนี่ยแล้วคุณต้องขายกี่บาทบทที่สี่ที่เราแถมเข้าไปให้เนี่ยนะคะมีอยู่ในนี้แล้วนี่คือสี่บทในราคา สองหมื่นเก้าพัน ในปัจจุบันนะคะน้องฝนแอดมินผู้จัดการการขายของดิฉันเนี่ยนะคะบอกว่าแฟ้มเดียวมันไม่จบจริงๆเพราะว่าแฟ้มอีกอันนึง แฟ้มนี้นะคะแฟ้มที่ตัดเรียกว่าสี่กลยุทธ์สี่กลยุทธ์นี้นะ เอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะเอาไว้วางระบบบัญชีภาษีหลายคนถามว่าวางระบบเข้าที่แล้วยังไงให้คุณจำไว้ง่ายๆพอระบบทุกอย่างเข้าที่เจ้าของอย่างเราเนี่ยนะคะจะ step back หรือถอยหลังกลับมาได้มากขึ้นเมื่อระบบการเงินเข้าที่ ระบบเอกสารไม่ยุ่งยากเคลมค่าใช้จ่ายเข้าได้หมดเราเสียภาษีในจุดที่เราคิดว่าเราใช้ทักษะทั้งหมดและเทคนิคทั้งหมดให้มันประหยัดที่สุดได้แล้ว เมื่อระบบบัญชีภาษีเข้าที่ค่ะเจ้าของเนี่ยจะทำการค้าได้อย่างเติบโตอย่างเป็น step เป็น step แล้วก็จะไว้ใจระบบหลังบ้านมีวิธีการตรวจสอบดังนั้นเซตนี้นะคะอีกเซตหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวน้องใหม่ที่เพิ่งออกมาประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วสี่กลยุทธ์วางระบบบัญชีภาษีในนี้บอกอะไรบ้าง ในนี้จะเน้นเรื่องการวางระบบเป็นหลักเลยนะในองค์กรพอเวลาเติบโตนะ สิ่งที่สำคัญคือพนักงานบัญชีหรือบางคนเรียกแอดมินแผนกบัญชีคุณยังจ้างสำนักงานบัญชีอยู่ไม่เป็นอะไรมันจะมีวิธีการในการคัดเลือกคัดเลือกพนักงานบัญชีรับมาแล้วไม่รู้จะสั่งเด็กยังไงมันมี เอส โอ พี นะคะมันมีเขาเรียกว่า job description ให้ว่าโอเคแผนกนี้คุณสั่งเรื่องนี้นะแผนกนี้คุณสั่งเรื่องนี้มีบอกให้แล้วมีแม้กระทั่งว่าบทสัมภาษณ์เวลาคุณจะสัมภาษณ์พนักงานบัญชีคุณควรสัมภาษณ์ยังไงนี่คือเรื่องของคนก่อน เรื่องที่สองเนี่ยเรื่องของโปรแกรมแหมพอเติบโตแล้วกิจการมันเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มมองหาโปรแกรมเข้ามามีตั้งแต่ราคาโปรแกรมปีหนึ่งนะคะหลักร้อยจนถึงหลักล้านที่รีวิวและเตรียมเอกสารเอาไว้ให้คุณต้องเลือกให้เหมาะกับคุณนะเข้าใจนะสองเรื่องนะและเรื่องที่สามนะคะมันจะเป็นเรื่องหลักเลยก็คือว่าในการวางระบบจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เสียภาษีน้อยที่สุดไฟล์ประมาณการค่ะเทคนิคการประหยัดภาษีอยู่ในนี้และสุดท้ายของอันนี้หลังจากที่ทุกอย่างเป็นระบบเสร็จเรียบร้อย คุณเริ่มมีโปรแกรมคุณมีนักบัญชีปริ้นงบการเงินมาให้คุณอ่านอ้าวอ่านไม่เป็นตัวนี้นะคะก็จะสอนเกี่ยวกับการอ่านงบการเงินเริ่มต้นคุณอย่าเพิ่งไปอ่านงบการเงินตัวเองนึกออกไหมคะเพราะว่าอะไรป่านนี้งบการเงินตัวเองอ่ะออกได้รายเดือนหรือยังยังไม่รู้เลยให้คุณเริ่มจากการไปอ่านงบการเงินชาวบ้านวิธีการเข้าไปดูงบการเงินในตลาดหลักทรัพย์วิธีการเข้าไปดูงบการเงินในกระทรวงพาณิชย์เอามาอ่านก่อนศึกษาอัตราต้นทุนของชาวบ้านชาวช่อง เสร็จแล้วมาเทียบว่าในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยเราเนี่ยอยู่ในเซตขอบเขตของต้นทุนที่ใกล้เคียงกับในอุตสาหกรรมไหมพอเสร็จสักพักเราก็เริ่มที่ต้องขอข้อมูลจากสำนักงานบัญชีมานึกออกไหมคะว่าโอเคงบการเงินเราเป็นยังไงบ้างสัดส่วนต้นทุนต่อยอดขายกำไรขั้นต้นต่อยอดขายหลายอย่างมากและนะคะในเซตนี้ก็แถมในเรื่องของเขาเรียกว่าหลักสูตรบัญชีพื้นฐานแบบที่เรียกว่าอ่านแยกประเภทเป็นอ่านกระดาษทำการเป็นอย่างที่บอกไปนะคะว่า เล่มแรกแฟ้มคัมภีร์เป็นเล่มที่เรียนต่อเนื่องเป็นปีนะคะเล่มนี้ราคาเล่มเดียว สองหมื่นเก้าพัน ส่วนเล่มสี่กลยุทธ์นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะนี่เป็นราคาที่ขายอยู่ในปัจจุบันแต่นะคะสำหรับวันนี้จัดเซตคู่กันไม่ได้มีการจำหน่ายแยก หลายคนบอกว่าได้แต่เอกสารหรือเปล่าเปล่านะคะเพราะว่าอันนี้อันนี้ เราจะโหลดวิดีโอลงตามไดรฟ์คุณวิดีโอนี้คุณเอาไปลงในคอมเลยนะนี่เรื่องจริงนะคะคอมในออฟฟิศคุณมีห้าเครื่องคุณลงไปเลยทั้งคุณดูพนักงานของคุณดูโอเคขออย่างเดียวเถิดขอให้สิ่งที่คุณลงทุนมาคุ้มค่าหลายคนบอกว่าโอ้โหกว่าแค่แฟ้มแรกอะแฟ้มคัมภีร์อะพาค่าใช้จ่ายเข้าสู่ระบบปีหนึ่งอะประมาณสัก สองแสน ภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดภาษีได้ สี่หมื่น คุ้มแล้วค่ะนึกออกไหมคะคุ้มกับเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการลงทุนครั้งนี้ไปเรียบร้อยดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะในโปรโมชั่น สิบ สิบ ที่บัญชีอย่างง่ายจะร่วมแคมเปญกับประเพณีนี้ด้วยนะคะนั่นคือเราไม่ได้มีการแยกจำหน่ายเราจำหน่ายคู่กันเพื่อให้คุณได้ทั้งสองส่วนส่วนงานเอกสาร Petty Cash นะคะงานพวกงานบุคคลงานต้นทุนเล่มที่หนึ่งนะคะเล่มที่สองวางระบบค่ะการคัดพนักงานบัญชีค่ะการเลือกโปรแกรมค่ะการอ่านงบการเงินนะการประหยัดภาษีนี่คือเล่มที่สอง สองเล่มนี้ถ้าซื้อตอนนี้นะคะในราคาเต็มอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่วันนี้ สิบ เดือน สิบ นะคะเฉพาะแค่ สิบ เซตเท่านั้นแล้วเมื่อเช้าไปแล้ว สอง เซตนะคะตอนนี้เหลือ แปด เซตในราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย หากคุณเขาเรียกว่าอยากจะสบายๆในการชำระคุณรูดบัตรเครดิตเลยค่ะบัตรเครดิตไม่มีค่าธรรมเนียมผ่อน สิบ เดือนได้ฟรีไม่คิดชาร์จอะไรเลยซึ่งสำหรับขวดนะถ้าเป็นใจใจกันนะคุณรูดบัตรเครดิตคุณทำผ่อน สิบ เดือนคุณผ่อนไป สิบ เดือนเดือนละ สามพัน กว่าบาทคุณเชื่ออะไรไหมถ้าคุณนะได้ไปแล้วคุณมีวินัยสม่ำเสมอในการเข้าไปดูเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย คุณคะไปบอกเลย ระบบบัญชีในองค์กรของคุณจะราบรื่นก่อนคุณผ่านเขาเรียกว่าก่อนคุณจะผ่อนบัตรเครดิต สิบ เดือนนี้หมดอีกถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะคุ้ม กับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี้ อยากให้คุณตั้งมั่นก่อนก่อนที่คุณจะกดคำว่าสนใจหรือ inbox ไปหาน้องฝนขอให้คุณตั้งมั่นอย่างหนึ่งก่อนนะว่าคุณจะทำมันสม่ำเสมอแล้วคุณลองดูแค่แบบคุณอาจขอแค่สองเดือนเนี่ย สองเดือนคุณลอง test ดูใช้เล่มแรกใช้เล่มคัมภีร์ก่อนเลยจัดการระบบ Petty Cash คือรีวิวคือแบบเยอะมากแค่ระบบ Petty Cash ดีจ่ายเงินเป็นวันๆเขาเรียกว่าจ่ายอย่างเป็นระบบคุณเชื่อไหมคะ คุณจะไม่มีภาวะแบบหงุดหงิดเวลาพนักงานอยากจะเบิกตังค์เดี๋ยวเบิกเดี๋ยวเบิกคุณตรวจละเอียดคุณดูอย่างละเอียดคุณมีระบบการเซ็นคุณมีระบบทุกอย่าง บอกได้เลยค่ะว่าหากคุณคิดว่าคุณสนใจคุณต้องตั้งมั่นก่อนนะว่าคุณจะทำมันสม่ำเสมอสองเดือนสองเดือนจากปีหนึ่งสิบสองเดือนนี้สองเดือนนี้มันน้อยมากนะแต่มันจะเป็นสองเดือนของการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ บางกิจการนะเอาไปใช้แค่หลักสัปดาห์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเชื่อเถอะค่ะ จ่ายเป็นระบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นตัวอุดรายจ่ายเราได้ดีมาก นึกออกไหมคะถ้าหากคุณสนใจและขอให้คุณตั้งมั่นไว้นะว่าคุณจะทำมันอย่างสม่ำเสมอแล้วขวัญนะคะรอติดตามนะคะว่าคุณได้ไปแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมกำไรที่มากขึ้นของกิจการมันเกิดขึ้นได้อยู่สองอย่างหลายท่านทราบดีหนึ่งคุณขายได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นแน่นอนกำไรเพิ่มแน่นอนถูกไหมกับอีกอย่างหนึ่งคือคุณกดต้นทุนให้ต่ำลงคุณประหยัดค่าใช้จ่ายคุณอุดรูรั่วทุกอย่างเลยนะคะหมดสิ้นคำว่า hidden cost หรือว่ารายจ่ายแฝง คุณตรวจสอบดีแล้วว่ารายจ่ายพวกนั้นจำเป็นจริงๆคุณมีระบบ petty cash คุณมีระบบการจ่ายที่ดีคุณพาค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายจริงๆเข้าสู่ระบบได้หมดการเรียนบัญชีเรียนทีเดียวมันจำไม่ได้หรอกวันนี้เราเอาวิดีโอลงตั้มไดแล้วคุณเอาไปเซฟลงที่บ้านเลยยิ่งใครมามีหลายกิจการยิ่งคุ้มมากจริงๆก่อนที่คุณนะคะจะตัดสินใจซื้ออย่างที่บอกต้องตั้งมั่นก่อนเพื่อให้กิจการของคุณเนี่ยก้าวหน้าอย่างเป็นระบบวันนี้ครูอัสไม่ได้ลงวางระบบให้กับองค์กรใดๆแล้วเราเอาความรู้ความเข้าใจทั้งหมดลงมาในแฟ้มสองแฟ้มนี้อย่างเต็มที่มากๆหวังเป็นอย่างยิ่งกับท่านที่ได้ไปไม่ว่าจะเป็นสองเล่มเลยกับโปรโมชั่นนี้หรืออย่างที่เนี่ยพี่บ๊อบบี้บอกว่าอะไรคะมีเล่มแรกอยู่แล้วถ้าพี่บ๊อบบี้บอกโอ้เล่มแรกทำไมคะเล่มแรกถ้าได้ไปแล้วถ้าทำตามกดว่ามัน work นะนะคะส่วนท่านไหนนะคะที่มีเล่มแรกแล้วอยากได้เล่มสองหรือมีเล่มสองแล้วอยากได้เล่มแรกในราคาพิเศษกดว่าคุณ inbox ตรงนะคะแล้วขอเบอร์น้องฝนที่เป็นหัวหน้าทีมเซลล์ได้เลยขวัญให้อำนาจการตัดสินใจในเรื่องราคากับน้องฝนยิ่งถ้าใครเป็นลูกค้าเก่ากันนะคะก็น่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษเพราะวันนี้เนี่ยให้ส่วนลดแบบเต็มที่ได้เลยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งหมด ประสบการณ์ที่ถ่ายทอดลงเป็นเอกสารต้นแบบเป็นวิดีโอที่คุณเอาลงคอมพิวเตอร์คุณดูซ้ำได้ ขอให้สิ่งที่กวัดตั้งใจทำนี้นะคะมีประโยชน์ต่อทุกท่านเถิด เพราะว่ากวัดทราบดีว่าระบบบัญชีที่ดีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเติบโตได้อย่างแน่นอนวันนี้กวัดมีทั้งหมดเก้าธุรกิจหลายท่านทราบอยู่แล้วว่ากวัดเริ่มต้นไม่ใช่เกิดจากเพจบัญชีอย่างง่ายเราทำการค้ามาเป็นสิบปีกวัดทำธุรกิจบริษัทแรกตั้งแต่อายุยี่สิบสองตอนนี้สิบกว่าปีกับการทำธุรกิจอย่างที่บอกไปว่าถ้าระบบบัญชีแน่นเราคุมเงินสดได้กิจการเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างเป็นระบบแน่นอนนะคะมันยั่งยืนแน่นอนเงินจะอยู่ในกระเป๋าเจ้าของเนี่ยอย่างอุ่นๆเลยนะคะดังนั้นฝากเอาไว้สำหรับแคมเปญโปรโมชั่นนี้นะคะถ้าไหนสนใจทัก inbox นะคะแล้วบอกว่าขอติดต่อน้องฝนเลยจะซื้อสองเล่มคู่กันในราคาพิเศษมากๆหรือถ้าคุณมีอยู่แล้วนะคะคุณอยากได้อีกเล่มหนึ่งในราคาพิเศษติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นประมาณสักหนึ่งทุ่มนะคะสำหรับท่านที่นะคะจะบอกว่าสำหรับท่านที่เพิ่งจดบริษัทหรือเป็นแม่ค้าออนไลน์ขอคุณมีหลักฐานสักนิดนึงคุณเป็นเจ้าของแฟนเพจหรือว่ากำลังค้าขายออนไลน์เล่มนี้ เล่ม First Step นะคะเดี๋ยวจะมีความสนุกเกิดขึ้นตอนหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มเดี๋ยวจะต่อเช็คทีมงานก่อนประมูล เดี๋ยวมาลองดูกันตอนนี้ราคาเต็มอยู่ที่หกร้อยเดี๋ยวจะเริ่มประเอ้ยราคาเต็มที่ หกพัน เดี๋ยวจะเริ่มประมูลเล่มนี้นะคะสิบเล่มนะคะในราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ให้มันรู้กันไปนะคะแต่ว่ารายได้ตรงนี้นะคะขออนุญาตนำไปช่วยเหลือนะคะเขาเรียกว่าน้องๆที่ต้องการรายได้จากสนับสนุนด้านการศึกษาเดี๋ยวทุ่มหรือสองทุ่มเจอกันนะคะเดี๋ยวมันจะมีการประมูลเล่ม First Step กันนี่น่าสนุกแน่นอนนะคะวันนี้กลางวันนี้ฝากสองเล่มสำหรับการวางระบบบัญชีภาษีเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนดึกๆอีกครั้งหนึ่งมาร่วมประมูลเพื่อเอาเงินทุนไปช่วยเด็กๆกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ